มา เอา พี่ดิมโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลไอ อะไรนะ
หยิบมาเล่นไหมครับ
ว่าตอนนี้ก็ stream อยู่เนี่ย
อ่ะมาเล่นกับพี่หน่อยสิ
เอา ไม่ stream อ่ะเห็นบอกว่าติดธุระ
อ๋อจะติดอยู่ก็เนี่ยเพิ่งเล่นได้แต่ว่าพี่จะเล่นกับน้องพี่
อืมอ๋อ โอเค
ครับปุ้งปิ้งแอดพี่มายัง
ฟุ้งปิ้งไหนอะ
อ่ะน้องน้องในแคน
อ๋อ
เอ้ยอยู่พี่อยู่ว่าฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลใครเนี่ย
ผมนี่แหละพี่ผม
ใครฟุกเหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
อ๋อเฮ้ยชอบชื่อมากเลยอะ
<laughs>
รอใครอีกเนี่ย
พี่ไม่เห็นพี่
ว่าไง
วันนี้พี่ stream คนเดียวอ่ะ
ใช่พี่ stream คนเดียวเห็นบอกว่า พี่ทีมไม่ว่าง
เอาพี่เรียนไปไหนอ่ะ
ติดธุระอะไรหรือเปล่า
เอาแล้วแล้ว
ดีครับพี่
แล้วเขาเล่นได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่อยากรู้ใช่ไหมพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับฮะทำไมอะ
พี่อยากรู้พี่ไป Discord พี่ทีมอ่ะแล้วไปอยู่ในดิสจาเนมอ่ะ
อ่า
Discord ไหน
เดี๋ยวพี่ Discord ที่พี่เนมอยู่อ่ะพี่ถามพี่ไปถามเลย
ถามว่าถามอะไรอะ
ว่า
โอ้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหยุ่งมากเลย
เอ้าแล้วฟุกอะ
จิบ ไม่เป็นไรที่รัก เดี๋ยวคุยในดินนะคะ
เอ้า แล้วเตะฟุกออกทำไมอะ
เป็นปรมาจารย์ด้านการถือปาก
จาทีมอยู่ไหนวะจาทีมโอ้ดูดีทำไมต้องเตะด้วยอ่ะ
เออเตะฟุกทำไมอะ งงอะไรกันเนี่ย หัวเราะอะไร
โอ้ปิดเลยโอ้
อะไรเนี่ย
โหคนแซดเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่ทีมอยู่ไหนอะพี่ทีมอ่ะพี่ทีมอยู่ไหนอะ
ต้อง
มาพี่เอาดีๆก่อน
เผาแล้ว พี่เนมต้องเผาแล้วพี่มีอยู่ในดิสเราเนี่ย
เราต้องไปกันหยุด
เผาอะไรอะ
เปล่าเปล่า
อ้าวอีกไม่รู้เหรอ
เอาอิ่ม stream อยู่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
เออต้อง ให้พี่เนมพูด ต้องให้พี่เนมพูดต้องให้พี่เนมพูด
มันแอบไปไอทีมมันแอบไปคบกับ ปุงปิงอ่ะ
ฮะ
เกมเข้ามาในเกมแล้วเปิดไมค์ด้วยครับเปิดไมค์ในเกมครับมาโหล
อยู่ในห้องดิสพี่เนม เอ้า งงอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ็มเปิดไมค์ยัง
เปิดแล้ว
หรอปิ้งปิ้งเปิดยังครับ อ๋อ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องเขาเลยอะ
<laughs> น้องพูดอยู่นะได้ยินไหมครับ
ไม่นะ
ปิ้งทำอะไรอยู่ครับ
ฮัลโหลได้ยินเหรอ
ได้ยินครับ
อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะ
อ่าปิ้งปิ้งทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมค่ะ <laughs> เล่นเกมเกม
เออแล้วเขาก็เล่นเกมไหมอะ
เล่นเล่นเล่นสนุกไหมครับ
สนุกสิ
เล่นคนเดียวหรือเปล่าครับ
ปกติ ใช่เล่นคนเดียว
ว่าก็มาเล่นกับพี่ได้นะ
ได้เหรอ
เอาไม่แนะนำให้อิ่มรู้จักหน่อยเหรอ
อ๋ออันนี้อิ่มเนี่ยชื่ออิ่ม คนแรกชื่ออิ่มนะใช่อิ่ม
อืม
Channel
อ๋อพี่เป็นเพื่อนกันเหรอ
ก็ตอนนี้เป็น ก็เป็นแฟนครับแต่ว่าก็เริ่มเป็นอะไรเงี้ย
หืม
อืมเพิ่งคบกันค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่เพิ่งคบครับจริงมีแฟนมีอะไรยังครับ
ยังยังยัง
นี่ยังไม่มีเหรอ
ใช่
ไปฟาร์มที่ไหนดีอะ
ก็ฟาร์มที่ไหนดีห้อยไปทางนู้นปะล่ะไปเกาะแก้วปะล่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่พี่เห็นเราทำ YouTube อยู่คิดว่าเรามีแฟนอะแต่เรายังไม่มีอ่ะ
ยังไม่มี
เอ้ย
เสียงน้องเขาน่ารักนะ
ยังไม่มี
ใช่เสียงน้องเขาน่ารักอ่ะ
อืม
เฮ้ยน่ารักเหมือนพี่อุ๋มอิ่มไง
พี่ชอบ
<laughs>
พี่ชอบเสียงน้องน้องปิงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงแบบเสียงน่ารักดีครับ
อืมชอบที่เสียงอย่างเดียวหรือเปล่า
<laughs> ว่า
<laughs>
พูดอะไรเนี่ย
ไม่ไหวเลย
มาแล้วมาเดี๋ยวพี่พาไปฟาร์มอันนี้เรียบนานยังครับ
2 ปีแล้วพี่
อ๋ออุ้ย2 ปีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอิ่มอิ่มเพิ่งเล่นใช่ไหมอิ่มเพิ่งเล่นได้ไม่นานเองพี่สอนอิ่มเล่นอยู่
ไม่ถึงเดือนอะ
เหรอ
โอ้
ก็ว่างๆก็มาเล่นกับพี่ได้เดี๋ยวพี่แบบ พาเก็บแรงอะไรเงี้ยตอนนี้พี่ก็แบบพาอิ่มเก็บแรงแดงแล้วเนี่ยคือแบบที่มันว่างใช่นี่พี่แบบเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ยเพิ่งว่างเล่นนะครับก็
อืม
เราไม่ขึ้น
อืม
stream เหรอ เราพี่ทีมไม่ขึ้น
อ่าพี่เหรอ
stream เหรอ
ไม่ไม่พี่ไม่ stream หรอกเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเล่นกับอีกสักเกมหนึ่งแล้วก็จะมาเล่นกับน้องเขาต่อ
อ๋อแล้วทำไมไม่ stream อะ ชั่วโมงครบแล้วเหรอ
นะมันก็เยอะแล้วแต่ว่าคือเพิ่งทำงานเสร็จไงแล้วมันดึกด้วยไง
อ๋อ
ถ้า stream ชั่วโมงเดียวคนดูนานอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็เล่นแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็แบบไปเล่นนอกรอบกับน้องน้องปิงต่ออะไรเงี้ย
ทำไมต้องนอกรอบ
เอา ก็จะเล่นกับน้องเขาเฉยๆอยากรู้จักอะไรเงี้ย
เล่นยาวๆใช่บอกคืนนี้
ก็ยาวยาวได้นะ
แล้ววันนี้จะโทรหาไหมอะ
อะไรนะครับ
แล้ววันนี้จะโทรหาอิมไหม
ก็ คอนะคอ
โอเค
ก็เดี๋ยวเล่นกับปิงเสร็จก็คอไปครับ เอาเงียบอย่างเงียบดีแต่ความไม่ดีเลยอ่ะ แล้วปิงว่างเล่นไหมครับวันเนี้ย
ว่างทั้งวันเลยครับ
เว้ย วันทั้งวันเลยเหรอ
เอ้ย
พี่ชวนเล่นเวลาไหนก็ได้ดิอย่างเงี้ยใช่ปะ
ได้ได้ได้
แล้วอิ่มว่างไหมครับว่างเล่นไหมครับ
ก็ stream อยู่เนี่ย
เหรอ
อือฮึ
ว่างหรือเปล่าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะแต่พี่ไปเล่นกันสองคนก็ได้ครับ
คิดดีแล้วเหรอ
คิดดีอะไร
คิดดีแล้วเหรอที่จะไปเล่นกันสองคน
เอาเดี๋ยวเอาพี่ขวดเอาอะไรมาเล่นด้วยไง
เอาแล้วเมื่อกี้พูดว่าเล่นกันสองคนนะ
เอาเดี๋ยวเอาถ้าอิ่มไม่โอเคเดี๋ยวก็เอาคนอื่นมาเล่นด้วยครับ
อิ่มโอเคเล่นกันสองคนเลย
ใช่ไหมครับน้องปิง
ใช่ครับ
เอาถ้าไม่โอเคก็เดี๋ยวเอาคนอื่นมาเล่นไงไม่เป็นไร
เอาก็อิ่มบอกว่าโอเคไงก็เล่นกันสองคนเลย
ก็เต็งเล่น <laughs> เอาแล้วเสียงเป็นไรอ่ะ เนี่ยปิงเขาดุพี่ป่ะเนี่ยเขาดุพี่ป่ะ
หืม
เขาดุพี่ไหมครับ
<laughs> น่าจะรู้ชะตากรรม
เหรอ ถ้าแฟนดุเนี่ยต้องง้อแฟนยังไงครับเป็นผู้หญิงด้วยกันอะ
ก็ อ่า ของกินของกิน
อ๋อปิงยืนเฉยๆนะครับปิงยืนเฉยๆนะครับ
ก็จริงนะ ว่า อืม <laughs>
<laughs>
มาให้หัวใจนี้
อะไร
เฮ้ย
เอาอิ่มเดินเดินข้ามสะพานได้ไหมอิ่ม เจอกันฝั่งนู้นได้ปะ อิ่มครับ เจอกันฝั่งนู้นนะครับ
โอเค
ทำไมเสียงเงียบจังเลยอ่ะ <laughs> เอาถามไม่ตอบ น้องปิงเอ้ยน้องปิงเราทำไงดีครับ
ทำไมดีครับง้อด่วนเลย
เอาแล้วง้องอนอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะก็แค่เล่นกับน้องเฉย มันเรียกปิงมาแล้ว
อืม
ปิงตามพี่มาตามพี่มาเดี๋ยวเราไป
หืม โอเคโอเค
นี่กับเขาดีกว่า ตามพี่อิมตามพี่มาได้ปะอิมครับคุยหน่อยครับฮัลโหล
ฮัลโหล
อิม เป็นไรครับ อิมครับ เอาแล้วน้องปิงกินอะไรยังครับเนี่ย งั้นพี่เขาไม่ตอบมาถามปิงก็ได้น้องปิงกินอะไรยังครับ
หืม ยังเลย ยังไม่ได้กินเลยทำไปเลยก็ยังไม่ได้กิน
อ๋อ อ๋อทำฟันแล้วเจ็บมากไหมครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เสียวเสียวนิดเดียวก็หาย
อ๋อเสียวๆนิดเดียวก็หายอะครับพี่อย่าลืม
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลย
<laughs> คิดอะไร
เปล่าอะ
เกิน ก็มันกินข้าวได้กี่วันอะถ้าเกิดเรามาทำฟันมา
อืมก็พรุ่งนี้ก็กินได้แล้วเลยแล้ว
อ๋อ
ใช
ก็อ่ ย่าลืมกินข้าวนะครับ
โอเคครับโอเคครับเอ้ย พูดอย่างนี้พี่อมอิ่มไม่ได้ไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าค่ะ
<laughs> เราไม่ว่า
เฮ้ย
ปาเดี๋ยวเราไปหาอิ่มเดี๋ยวปะ
ปะปะปะ
วันนี้เราวันนี้แล้ว อิ่มอย่าไปคนเดียวเดี๋ยวครับจะตาย อิมกลับมาก่อนเดี๋ยวตายครับ เดินเดินรอพี่ด้วยเดี๋ยวครับอิมจ๋าอ่ะพี่อิมพี่เจอคน อิมพี่เจอคนครับอิมช่วยพี่ด้วย อิมอย่าเดินไประวังครับ อิมอิมตายอิมตายอิม
อุ้ย
เอาอิม ทำไมอิมอิมเดินไปงั้นอ่ะไอ้ยไอ้ปิงปิงปิงถอยมาปิงถอยมาอิมอิมตายละปิงถอยมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นแอบก็ได้ เดี๋ยวตายกันหมดมามามา
อืม
ตามมานี่ตามมานี่เดี๋ยวมาอยู่กับพี่ข้างบนนี้ก็ได้ปะ
อืม
<laughs>
โอ้ยไปอยู่เออ
อุ๊ยโดนระเบิดโอ้โหมันตั้งไว้อ่ะ โหแย่มากเลยอะ
เฮ้ย
เมื่อกี้อิ่มอิ่มเดินออกไปอ่ะอิ่มออกไปคนเดียวอิ่มก็เลยตายเมื่อกี้
มียาไหมมีเอายาบ่
มีครับมีครับ
โอเค
ปิงปิงมียาไหมครับ
มีสี่กล่อง
อ๋อโอเคถ้าไม่พอก็บอกพี่นะครับพี่ให้ดูอย่าง
โอเคได้เลยได้เลย พี่มีกี่กล่องอะ
อ่ะมีครับอิ่มอิ่มอิ่มเป็นไรอิ่มเป็นไรอ่ะ อิ่มจ๋าอิ่ม อิ่ม อิ่มอ้าวแล้วเขาไม่ตอบเราอะ
เขายังอยู่เขายังอยู่ เงียบไปเลยงอนแน่เลยพี่ที
<laughs> จิบหายละ เขางอนเรื่องอะไรอ่ะก็แค่เล่นกับน้องอ่ะใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
เล่นกับน้องเฉยๆนะน้องรู้จักด้วย งอนอะไรเนี่ยปิงปิงระวังนะครับระวังตายนะ
โอเคโอเค
เขาคงไม่คุยกับพี่แล้วอ่ะ
<laughs> เงียบเงียบไปสักพักแล้วนะตั้งแต่อะไรตั้งแต่โดน
เออ ไม่ใช่ ไม่รู้ทำไงดีอะครับเอ้ยข้างนอกมีคน
เออ
ตรงบนป้อมมีคน
อ้าว เฮ้ย
ปิงปิงมาเนี่ยปิงมาปัญหานี้เหรอปิง
ว่าว่า
มาครับมาครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอเคค่ะว่า
เดี๋ยวพี่ดูแลเองครับ
เออเอ้ยมันตามมาข้างหลังแล้วอะ เฮ้ย
เมียวอลป่ะเมียวอลป่ะ
ตั้งเล่นไปแล้วลูกนึงหมดตูด
นี่นี่เนี่ยตรงพี่ตรงพี่
โอเค thank you
ใช่ใช่เดี๋ยวดักแถวนี้เอ้ยขึ้นไปดักข้างบนเนี่ย
โอเคโอเค
พี่ไม่มีที่ซ่อมก่อนเลยอ่ะพี่จะตายแล้วครับ
เฮ้ยบิงมีซี่น้ำเกาะเดี๋ยวเราไปเอาที่ข้างบน
ได้ครับได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่าบิงครับปะ
โอเคโอเค
โอ้โหเดือดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
วิ่งเจ็บจัง
โอ้ยเกาะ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 โอ้ย
อันนี้อันนี้ที่น้ำเกาะ
เอาปะขึ้นบ้านกันขึ้นบ้านกันบิงครับ
ปะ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 
ปะปะปะ เราจะได้ไม่ตายเดี๋ยวพี่ดูแลเองครับ
โอเคค่ะเออ
ระวังนะเอ้า
อุ้ย เอา ชุบได้ป่ะนะ
เพื่อนตายไม่เป็นไรเพื่อนตายไม่เป็นไร
ชุบได้ป่ะนะ
เพื่อนตายไม่เป็นไรเพื่อนตายไม่เป็นไร ปิงมาเลยครับมาอยู่ข้างพี่
โอ้โหโอ้ยไม่ชุบเพื่อนเราไม่ไหวนะ
เดี๋ยวเรามันเดินมาได้
โอเคโอเคโอเค ดักพี่ก่อน พี่วอ อุ้ย
ล้มหนึ่ง ปิงระวังนะครับเป็นห่วง
โอเคครับโอเคครับเอ้ยเอ้ย อืมใครชักปืน
พี่เมื่อกี้พี่ชักอะ
โอเค ชักปืนใช่ไหม
<laughs> อะไร
<laughs>
อะไร
ก็ถามว่าชักปืนใช่ไหมเออ
โอ้ยกินดีไปเลย
อุ้ยอุ้ยข้างบนมีไอวอลไอวอลฟ้า
คือแล้วมันลอก มานี่มานี่มานี่ก่อนที่ว่าอ้อมดีกว่าถ้ายิงตอนนี้พี่ว่าเราน่าจะโดนดักวงครับ
โอเคโอเค
เราจะเล่นแบบอ้อมอ้อมไป
โอ
อิ่มทำไม้อิ่มทำไมเงียบจังเลยอ่ะอิ่มครับ เฮ้ย
เออ
โอ้ยข้างหน้ามันยิงพี่อ่ะมันเกือบตายแล้วอ่ะ
อุ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยสไนด์อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามา
โอ้ย หางเกือบโผล่
เออเอาได้ไงอ่ะอุ้ยโอ้
โอ้ย โอ้ตายเลยอ่ะ
ย โอ้ยเรียบร้อย
โอ้พี่ปอไม่ได้ขอโทษครับ ฮัลโหล
เสียงเหมือนพี่อิ่มร้องไห้
เป็นไร เปิดไมค์คุยหน่อยเร็ว
อึ
ฮัลโหลอิมจ๋า อิมจ๋า โอ้พี่กับตัว <laughs> ส่วนน้องก็มาแกล้งเล่นเฉยๆ โอ้เมื่อวานเมื่อเช้าอิ่มแกล้งพี่อ่ะอิ่มแกล้งเอาพี่ขวดมาแกล้งพี่ไงพี่ก็เลยเอาน้องเขามาแกล้งด้วยเลย โอ้ที่รักกัดตัวได้ไหมจ๊ะอันนี้รักอิ่มคนเดียวพี่ไม่เคยนอกใจเลยอันนี้พี่แค่แกล้งอิ่มเล่น โอ้ดีรักโอ้ดีกันนะดีกันนะเด็ดเติมเป็นให้เลยคนสวยเอาพูดหน่อย อิ่มจ๋าพี่ขอโทษ อิ่มจ๋าอิ่มครับ
เฮ้ยพี่อิ่มร้องไห้ ได้ยินปะ
<laughs>
โอ้ยงานนี้
บายแล้วน้องปิง
สุดๆว่าแล้วทำไมได้ยินเสียงแบบนี้
บายแล้ว โอ้พี่ขอโทษพี่นอกใจ
ง้อด่วนๆเลย
พี่นอกใจไม่ลงหรอกโอ้พี่แค่แกล้งเล่นก็เห็นอิ่มแกล้งพี่เยอะไงแต่คือพี่เอาน้องเขามาเล่นไว้เฉยน้องเขาก็ทำ YouTube ไปไงที่ผ่านโอ้ละอิ่มคนเดียวนะครับโอ้ไม่นอกใจแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วนะคะนะคะดีกันนะคะ ให้สับหัวใจรัวๆเลย
ส่งด้วยส่งให้พี่อิ่มด้วยดีกันดีกัน
<laughs> งองอ
ง้อง้อง้อ
นั่นแหละน้องเขาช่วยงอนะ
ดีกันดี
โอ้อิ่มจ๋าพี่หยอกเล่นคือวันเนี้ยที่พี่แบบพี่ไปทำงานเพราะว่าเห็นอิ่มจะมาพี่เลยไปซื้อของตุนไว้ไง แต่พออิ่มมาอิ่มจะได้มีอะไรกินนะครับแต่พี่เพิ่งไปซื้อของเสร็จเนี่ยเพิ่งกลับมาแล้วก็ทักมาเล่นกับอิ่มเลยครับคิดถึงอิ่มครับ
อืมร้องไห้
คุยกับพี่หน่อยครับ ฮัลโหล
ทำไมต้องแกล้งแรงด้วยอะ
เป็นไรโอ้ไม่ได้แกล้งโอ้พี่ขอโทษพี่แค่แกล้งเล่นที่รัก
แต่มันแรงไปนะ
โอ้พี่ขอโทษ <laughs> ชิบหายละ
อิ่มไม่ได้โกรธน้องปิ้งหรอกอิ่มรู้ว่าคือเขาทำไปเพราะพี่ทีมบอกให้แกล้งแต่บางทีพี่ทีมก็ต้องคิดถึงความรู้สึกอิ่มบ้างดิ
นอนที่ไหน โอ้เกิน
นี่มันกลาง stream เลยนะพี่
<laughs> พูดไม่ออกไม่รู้ทำไงแล้วอะโอ้ขอโทษได้ไหมล่ะก็แกล้งเล่นไงเมื่อวานพี่ก็ร้องไห้อิ่มแกล้งพี่อ่ะ เมื่อวานพี่ก็ร้องไห้
อันนั้นมันแค่เรื่องไอดีอันนี้มันเรื่องความรู้สึกจริงๆ
โอเอโอเอ
ของคนเป็นแฟนกันนะพี่ทีม
โอ้อิ่มจ๋าโอ้ไม่ทำแล้วอาสัญญาไม่ทำแล้วครับไม่แกล้งแล้วครับไม่แกล้งแล้วครับโอเอโอเองานงอกแล้วชิบหายละ โอเอนะดีกันนะครับดีกันนะนะครับอิ่มครับ ฮัลโหล
ฮะ
ดีกันครับดีกันครับ
อือฮึ
<laughs> นี่
เพราะว่าอิ่มก็แกล้งพี่เล่นเหมือนกัน
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แกล้งอะไร
<laughs>
เอ้านี่มันแผนซ้อนแผนวะนี่
โอ้จบละเอาแล้วแบบที่เราให้กัน
อ๋อ
stream อ่ะ
โอ้พี่อมอิ่ม
โอ้ตีหมดแตก <laughs> โอ้นี่แบบพี่กับ นี่แบบโอ้ย
อุ้ยนึกว่าร้องจริง
ช็อกแล้วไป ตีหมดแตก <laughs> ขนาดแล้วตาแบบตาเหมือนคนจะร้องไห้อ่ะโอ้เกิน
ไม่มันร้องจริงมันร้องจริงแต่ว่าคือคิดเรื่องอื่นอะคิดแบบพี่ทีมแบบทิ้งอิ่มไปจริงเงี้ยมันก็เลยแบบ
โอ้
พี่ยิ่งบิวอิ่มก็อารมณ์ยิ่งมา
อ่ะ แสดงหนังไป เอ้ยเขาไม่เมื่อกี้พี่ดูไอ้พี่เห็นแบบเหมือนน้ำตาเขาไหลจริงอ่ะโอ้แล้วพี่แบบโอ้กูทำอะไรลงไปวะอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกผิดเลย เดี๋ยวไปดูแป๊บเดี๋ยว
เป็นยังไง
โอ้เล่นเล่นเล่นกูช็อกเลย
เป็นยังไง
พี่เจ็บนะครับ
แกล้งผิดคนหรือเปล่า
ให้รู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร
โอ้ย ผมขอโทษครับ ดีกันนะครับ อันนี้มีน้องปิงเขามาช่วยทำคลิปเนี่ยพี่เชิญน้องเขามาเนี่ย
อ่าโอเคไม่อิ่มไม่ได้โทษน้องเขาหรอกแต่ว่าพี่อะออกตัวแรงไปก็เลยยิ่งบิ้วไงเพราะว่าน้องเขาไม่ได้ทำอะไรอะอิ่มก็เลยยิ่งบิ้วเฮ้ยพี่ทีมแบบไปชอบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบิ้วอารมณ์ตัวเองก็เลยร้องออกมาเนียนมากเลย
น้องเขาก็มีช่องนะ อ๋อ นี้แบบการทำแบบเอาคืนอิ่มที่อิ่มแกล้งพี่เมื่อวานไง โอ้แต่เจ็บเองนะ
ว้าย
คือแบบ อิ่มเจ็บพี่ก็เจ็บอะครับ
โอ
อิ่มเจ็บถ้าอิ่มเจ็บพี่ก็เจ็บครับ
้ โอ้ที่รัก
งั้นเดี๋ยวแบบว่างๆเดี๋ยวชวนน้องปิงเขามาเล่นด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ใช่